สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม วิดน้ำมัน ปิดฝา มาทำหมูขั่วเกลือกันจ้ะ นี่ผัดใส่น้ำมันนิดๆ นี่น้ำมันเยอะนะเนี่ย ไม่นิดหรอกเยอะ ลงหมูเลยจ้า ทำหมูขั่วเกลือกัน นี่ไม่เกลือไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าหมูนี่ล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือแล้ว จะไม่ใส่แล้ว ใส่ผงปรุงรส ปรุงรสนิดหน่อย ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้คือพริกชูจ้ะ ใส่พริกชู ใส่เกลือกับพริกชู แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อย ทำอย่างไรให้หมูนิ่มมาดูกัน คั่วเกลือ หมูคั่วเกลือ แต่ทำยังไงให้หมูนิ่ม เติมน้ำลงไปเลยจ้ะ เติมน้ำเลย ให้ปิดฝาไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนใกล้จะเสร็จนะจ๊ะ เริ่มแห้ง น้ำเริ่มแห้งแล้ว เมื่อกี้ใส่น้ำใช่ไหม เคี่ยวให้หมูมันนิ่ม แล้วทีนี้เรามาคั่วน้ำมัน ก็เป็นหมูคั่วเกลือแล้วจ้า ความเค็มเราไม่ต้องนะ เดี๋ยวฉันจะชิมดูก่อนว่ามันเค็มไหม ก็เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันอีกที ชิมดูก่อน เค็ม เค็ม สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม วิดน้ำมัน ปิดฝา นี่ที่ติดมัน ติดมันเอาไว้เหลืองเลยจ้ะ เนื้อแดงตักออกบ้างแล้ว เดี๋ยวมันแข็ง นี่ตัวติดมัน ตัวติดมัน ตัวติดมันปิดก่อน กันระเบิด ได้แล้วจ้า เดี๋ยวไปดูใส่จาน นี่ไง หมูขั่วเกลือเธอ ทำได้ตามสูตรนี้เลยนะ ใส่เกลือชูรสแค่นั้นแหละ แต่ตัวนี้จะนิ่มนะ จะนิ่ม เพราะเราเคี่ยวก่อน เนี่ยนิ่มมาก นิ่มมาก อร่อยค่ะ กินกับข้าวต้ม กินกับข้าวสวยร้อนๆ น้ำจิ้มพริกป่น แต่ของสานี่ใส่พริกกับน้ำส้มนะ น้ำตาลไม่ใส่ พริกป่น ไอ้ข้าวคั่วไม่ใส่นะ ใช้พริกกับน้ำส้ม ส้มกับส้มสองอย่างจ้ะ เพราะไอ้หมูมันมีความเค็มอยู่แล้ว เพราะหมูขั่วเกลือใช่ไหมจ้า น้ำจิ้มไม่ต้องให้รสจัดจ้า เอาอ่อนๆ จ้า ถ้าใครกินน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลจ้า แต่สาไม่ใส่นะ กินแบบเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ใครเข้ามาช่องสา กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หมูขั่วเกลือสูตรของสาอาหารใต้จ้า ขอบคุณมากค่ะ